กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว มีชายชราช่างแกะสลักไม้มีชื่อว่าเจปเพตโต มันชื่ออะไรอะนอนป๊าป๊าไม่เห็นรู้จักเลย เจปเพตโต ได้สร้างหุ่นไม้ที่เป็นรูปเด็กน้อยตัวเล็กๆ เขาตั้งชื่อหุ่นน้อยๆว่าพินอคคิโอ
นางน่าจะชอบนางดิ้น
ก่อนเข้านอน เจปเพตโตก็ตั้งอธิษฐานขอให้พินอคคิโอได้เป็นเด็กชายที่มีชีวิตจริงๆ กลางดึกคืนนั้นเอง นางฟ้าก็มาปรากฏตัว เธอพูดว่าเจ้าหุ่นไม้ตัวน้อยเอ๋ย ข้าจะขอมอบชีวิตเพื่อให้แก่เจ้า ทันใดนั่นเอง ทันใดที่พูดจบนั้น พินอคคิโอก็กลายเป็นเด็กที่มีชีวิตขึ้นมาจริงๆ ฉันมีชีวิตจริงๆแล้ว เขาร้องออกมาด้วยความดีใจ แต่เจ้ายังต้องพิสูจน์ให้เห็นเสียก่อนว่า เจ้าเป็นเด็กที่มีความกล้าหาญ พูดแต่ความจริง และเป็นเด็กที่ไม่เห็นแก่ตัว นางฟ้ากล่าวกับพินอคคิโอ แล้วเจ้าก็จะได้กลายเป็นมนุษย์จริงๆ
อืม
เมื่อนางฟ้าพูดจบนางก็หายตัวไป
ดูดิ้น
เมื่อเจปเพตโต
ดูนางดิ้น
ได้เห็นพินอคคิโอกลายเป็นหุ่นไม้ที่มีชีวิตขึ้นมาจริงๆ เขาก็ดีใจมาก จึงตั้งใจจะให้พินอคคิโอไปเรียนเหมือนเด็กๆคนอื่น เช้าวันรุ่งขึ้น เจปเพตโตจึงให้พินอคคิโอไปโรงเรียน ในระหว่างทางมีเจ้าวายร้ายสองตัว อยากเอาของตัวพินอคคิโอไปขายให้คณะละครหุ่นกระบอก จึงมาหลอกพินอคคิโอ ซึ่งพินอคคิโอก็สนใจและหลงเชื่อ และในค่ำวันนั้น ที่หุ่นละครหุ่นกระบอก พินอคคิโอก็ออกไปร้องเพลงและเต้นรำ ผู้ชมที่อยู่ก็พากันปรบมือชอบใจพินอคคิโอกันใหญ่ พินอคคิโอรู้สึกภูมิใจมากเลย ฉันจะกลับไปเล่าให้พ่อฟังว่ามันดีแค่ไหน แต่หัวหน้าคณะก็ร้องสั่งออกมาว่าไม่ได้ ไม่ได้ เจ้าจะไปไหนไม่ได้ เป็นไหนไม่ได้เป็นอันขาด ก่อนจะจับตัวพินอคคิโอเอาไปขังไว้ในกรงทันที ในคืนนั้นเอง นางฟ้าก็ออกมาปรากฏตัว และถามว่า ทำไมเจ้าไม่ยอมไปโรงเรียน พินอคคิโอได้ฟังดังนั้น ก็เริ่มกลัวจึงตอบโกหกออกไป และทุกครั้งที่พินอคคิโอพูดโกหกนั้น จมูกของเขาก็จะค่อยๆยาวขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนในที่สุด พินอคคิโอจำเป็นต้องพูดความจริงออกมา ต่อไปนี้ผมจะไม่พูดโกหกอีกแล้วครับ
หรือนางทิพย์
นางฟ้าจึงเสกให้จมูกของเขากลับไปเป็นเหมือนเดิม ก่อนไปนางฟ้าก็ได้ปล่อยพินอคคิโอเพื่อให้เขากลับรีบกลับไปที่บ้าน แต่พินอคคิโอกลับไม่มีโอกาสได้กลับบ้านเพราะว่าเจ้าวายร้ายสองตัวมาชักชวนให้เขาไปเที่ยวที่เกาะ เจ้าวายร้ายให้พินอคคิโอนั่งไปในรถม้าที่เต็มไปด้วยเด็กชายมากมายที่ต่างกำลังตื่นเต้นที่จะได้ไปเที่ยวกัน ทันทีที่รถม้ามามาถึงยังเกาะหฤหรรษ์ คนขับก็บอกให้เด็กๆออกไปวิ่งเล่นกันให้สนุกสนานไปเลย ที่บนเกาะแห่งนี้พวกสิ้นบนเกาะนี้ เด็กๆทุกคนรวมไปถึงพินอคคิโอต่างก็วิ่งเล่นออกไปด้วยความสนุกสนานกันใหญ่ ไปเล่นม้าหมุนไปกินไอศกรีม กินลูกอมมากมายเยอะแยะเลย คนขับรถม้าพูดอย่างเหี้ยมโหดว่า เอาล่ะเจ้าพวกเด็กโง่ทั้งหลาย พวกแกจะได้เจอดีแน่ๆ ขณะที่พินอคคิโอกำลังเล่นบิลเลียดอยู่กับเด็กคนหนึ่ง ทันใดนั้นเอง พินอคคิโอและเด็กคนอื่นๆต่างก็เริ่มมีหูและหาง เหมือนงอกโผล่ออกมา พินอคคิโอก็ได้วิ่งออกไปยังทะเลว่ายน้ำหนีออกจากเกาะ ทันทีที่พินอคคิโอตรงกลับไปหาเจปเปตโตที่บ้าน แต่เจปเปตโตไม่อยู่ที่บ้านเพราะว่าออกไปตามหาพินอคคิโอ และก็ถูกเจ้าวาฬกลืนเข้าไปในท้องมัน เมื่อพินอคคิโอได้รู้เรื่อง เขาจึงตัดสินใจออกไปหาช่วยเหลือพ่อของเขาทันที พินอคคิโอได้พบกับเจ้าวาฬที่กลืนพ่อของเขา และมันก็กลืนเขาลงไปด้วย ทำให้พินอคคิโอและเจปเปตโตได้เจอกันในท้องของปลาวาฬ ทั้งคู่จึงช่วยกันคิดหาทางออกจากท้องวาฬ แล้วพินอคคิโอก็คิดออก เขาจัดแจงก่อกองไฟขึ้นในท้องของปลาวาฬ เพื่อให้ปลาวาฬจามและพ่นพวกเขาออกไป เมื่อพวกเขาออกมาจากท้องของปลาวาฬได้สำเร็จ ก็เกิดคลื่นลูกยักษ์ขนาดใหญ่พัดทั้งคู่เข้าหาฝั่ง เจปเพตโตปลอดภัย แต่พินอคคิโอกลับไม่หายใจ เจปเพตโตเสียใจมาก เขาพาพินอคคิโอกลับไปยังบ้าน ทันใดนั้นเองนางฟ้าก็ปรากฏตัวออกมาและพูดว่า เจ้าเป็นคนกล้าหาญมาก ข้าจะมอบชีวิต และเป็นของขวัญให้แก่เจ้าอย่างที่ข้าเคยสัญญาไว้ ข้าจะขอให้เจ้ากลายเป็นเด็กชายตัวน้อยที่มีชีวิตจริงๆ ทันใดนั้นเองพินอคคิโอก็ฟื้นและลุกขึ้นมานั่ง เขาเป็นเด็กชายจริงๆ พินอคคิโอและเจปเพตโตก็สวมกอดกันอย่างมีความสุข จบนะครับลูกน้อย สนุกไหมครับ
จับจนจับ จับจนจับป๊าป๊ายัง ถีบขอบคุณจับป๊าป๊าหน่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่ออ่านให้ฟังอีกนะครับ แล้วเมื่อกี้ป๊าป๊ารู้สึกเลยนะว่าน้อง
ใช่ นางถีบ
ตั้งใจฟังเลยนะลูก อืม อืม
นางขอบคุณป๊าป๊านางอยู่
นอนนะครับลูก ดึกนะครับ นอนเนาะ